ข้าจะทดสอบใช่ไหมครับกี่อันนะพี่คนนี้เขามารอผมเหรอ
ลองกด control หมาเล่นดูก่อนเออโอเค ดีใจด้วยครับ
อ๋อแล้วไปไหนต่อพี่
ปีเตอร์กินเหล้ากัน
กูไม่กินแล้วเว้ยกูจะเล่นเกม
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาช่อง Ragnarok ดูอยู่นะครับผมแนะนำช่องตัวเองเลยนะครับเพียงแค่คุณนะครับกดสมัคร member นะครับมีราคาตั้งแต่นะครับ20 50 150 แล้วก็300นะครับสามารถเป็นสมาชิกได้นะครับติดตามข่าวสารทุกอย่างได้นะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาเป็นกำลังใจให้เราจนถึงทุกวันนี้นะครับขอบคุณมากครับ
มานาพี่ ผมซื้อมา 10M อ่ะ ผมไม่รู้ตอนนี้เท่าไหร่แป๊บนึงนะครับพี่ณรงค์ศักดิ์99แล้วเดี๋ยวเหลือจ็อบ70แล้ว ก็นะครับหลังจากที่เราใช้เวลาเก็บเวลนะครับประมาณ3วันนะครับในที่สุดเราก็เลเวล99นะครับแล้วก็มี job 70นะครับเดี๋ยวเราไปเปลี่ยน Ranger เลยนะครับ job 70แล้วพี่
โอเคครับเทคนิคของมันก็คือลูกธนูไฟกับ
ลูกธนูไฟกับอะไรนะพี่ลูกธนูไฟกับลูกธนูธรรมดาอันนี้คือเราต้องพกไปด้วยเหรอครับ
ไม่ได้ใช้คำว่าพกครับเราจะใช้เห็นจดหมายข้างบนไหม index ข้างบนนะครับตั้งร้านค้าฝากของไว้ที่ตรงเนี้ยเมื่อเราเข้าไปในดันแล้วเราถึงจะใช้วางเงินมีของอะไรเลยที่น้ำหนักตัว นอกจากของที่มันแจกให้
ก็ส่วนของตรงนี้นะครับพอหลังจากที่เรามีเลเวล99 job 70แล้วนะครับเราจะทำน้ำหนักตัวเองนะครับให้เป็น0นะครับแล้วก็เราจะเตรียมลูกธนูไฟกับลูกธนูธรรมดานะครับเพื่อที่จะเอาไปยิงมอนในดันนะครับแต่ว่าการที่เราจะเตรียมลูกธนูนั้นนะครับเราอาจจะต้องมีใบคาฟ้านะครับหรือไม่ก็เทคนิคการตั้งร้านครับเดี๋ยวส่วนเรื่องเทคนิคการตั้งร้านเอาของเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูอีกรอบนึงนะครับแต่ว่าคือก่อนเข้าดันนะครับน้ำหนักตัวเราต้องเป็น0นะครับเราถึงจะเข้าไปทำ quest หรือว่าภารกิจได้นะครับ เคลียร์แล้วครับ0แล้ว เอาผมต้องทำ quest ก่อนหรือเปล่า
ใช่ต้องทำ quest เข้าเตาก่อนก็นั่นแหละเตาแป๊บเดียวคุยกับเขาต้องไปเลข7อะที่โรงแรมอะไปคุยกับตาลุงก่อนถามเกี่ยวกับเต่าใช่ถามเกี่ยวกับเต่าก่อนถามนักวิชา
ก็นะครับพอเราทำน้ำหนักตัวเป็น0แล้วนะครับเราก็มาที่เมืองพ่อค้านะครับแล้วก็ไปที่เกาะเต่าได้เลยนะครับส่วนใครที่ยังไม่ทำ quest ก็ไปทำ quest เกาะเต่าก่อนนะครับมันง่ายนิดเดียวนะครับแล้วเราก็ warp ไปเกาะเต่าได้เลยครับ
อ๋อคลาส3ใช่ไหมคลาส3มันอยู่ที่ว่าเราจะมีความพอใจประมาณไหนไงถ้าเราอยากกิเลส damage ขึ้นมันก็เขยิบไปเรื่อยๆแหละคุยกับเขาไปเต่ามีตังค์ใช่ไหม ครับโอเคครับ
ไปไหนต่อพี่
พอมาถึงปุ๊บคุยกับ NPC ข้างหน้าตัวนั้นน่ะ
ตัวนี้แหละครับ
ครับ
หลังจากที่เรามาถึงเกาะเต่าแล้วนะครับเราก็คุยกับ NPC ตัวที่อยู่ข้างหน้าเราเลยนะครับ
ก็ถามว่าอยากเป็น Ranger ไหมเราก็ตอบไปเลยว่าอยากเป็น job ใช้หมดแล้วเนาะ job อัปถูกไหมเนาะ
ก็ในส่วนตรงนี้ครับอย่าลืมนะครับอัพ job ให้หมดนะครับ skill point นะครับอัพให้หมดเลยนะครับไม่อย่างนั้นมันจะเด้งออกมาข้างนอกเหมือนผมเนี่ยนะครับ
เดี๋ยวก่อนน้องว่าที่ว่าโดน เขาทัวร์ลงไปเรื่อง เล่นไอ้อะไรนะซอเล่นซอสเปลฟิตอะ
เอ้า ใช่ครับผมเนี่ยแหละครับโดนแต่ว่าผมว่าเราอย่าไปพูดถึงมันเลยดีกว่าช่างมันเลยครับเดี๋ยวเราไปกันต่อเลย
โอเคคุยเขาใหม่ครับจะเสียตังค์อีกไหมอะรอบนี้อะดูสิอะ
คุยแล้วพี่
คุยแล้วอยากเป็น Ranger แล้วเขาบอกว่า
มันบอกว่า
เขาให้ธนูไหมยังคุยกับเขาใหม่อีกทีนึง
ผมดูก่อนไม่เห็นให้มาเลย
คุยกับเขาใหม่อีกทีนึงครับ
ข้าจะทดสอบใช่ไหมครับ
ใช่ถ้าจะทดสอบถูกต้องครับ
ข้าพร้อมแล้ว
ครับผมใช่ถ้าพร้อมแล้ว
อ่ะ มันให้มาแล้วพี่ลูกธนู
โอเคลูกธนูโอเคเราไม่ใส่เราใส่ลูกธนูมันพิกัดของมันก็คือให้ยิง
เราไม่ใส่
Hunter ไฟ ไอ้ดักกอนไทอะ
ก็นะครับหลังจากที่เราอัพ skill job จนหมดแล้วนะครับเราก็กลับไปเกาะเต่าอีกรอบนะครับแล้วก็ไปคุยกับ NPC ตัวเดิมนะครับหลังจากนั้นนะครับมันจะให้ลูกธนูเรามานะครับในส่วนตรงนี้นะครับที่ผมบอกว่าให้เตรียมลูกธนูนะครับเพื่อที่ว่าลูกธนูเราอาจจะไม่พอนะครับเผื่อที่จะไอตัวปีกของมอนที่เรายิงอ่ะมันอาจจะ drop ยากครับอย่างเช่นตัวผมนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ
ใช่ปะ
แมงปอพี่
เออแล้วได้ให้ได้ปีกอ่ะเออแมงปอยิงแมงปอให้ได้ปีกอ่ะปีกแมงปอขาว
ปีกอะปีกมัน ขาวๆวิ่งหาเลย
อันนี้มันเป็นวิงเด็กพี่
อันนี้สีเขียว เด็กด้วยอ๋อรู้จักวิงเด็กด้วย คลาสสิกไม่มีนะวิงเด็กเนี่ยแมงปอไหมมัน double stab มันต้องอ่าน double stab หรือ double slash
double step อะนะ
นี่หรือเปล่าพี่
เป็นปีกครับปีกใสๆขาวๆอะครับ wing off
ใช่ไหมเนี่ย Wing of Dragonfly อะไรเนี่ยหลังจากที่ผมยิงอยู่นานนะครับในที่สุดผมก็ได้ปีกนะครับเดี๋ยวเราไปส่ง quest กันเลยครับ
ใช่ครับใช่
ไป
กี่อันนะพี่
เดียวมั้ง
ตอนเดียวครับกดคุยกับเขาครับคุยกับ MEC
ตัวไหนอ่ะ
เทสไม่ใช่อีกคนหนึ่งผู้ชายคนที่เป็นหมวกเอ้ยมีคนปั๊มมายิกๆเลยเว้ยค่าซ้อมการทดสอบครับ
อ๋อ ข้ามาเพื่อเข้ารับการทดสอบใช่ไหมพี่นี่ไงสำเร็จแล้วครับก็ในส่วนของตรงนี้นะครับผมลืมมารับ
ถามก่อน
quest กับตรง NPC ตัวนี้นะครับจริงๆเราต้องรับ quest ก่อนนะครับแล้วเราค่อยไปยิงนะครับและหลังจากนั้นครับเราก็คุยเพื่อที่จะไปทำ quest ภารกิจต่อไปได้เลยนะครับ
ต่อไปมันจะวุ่นวายเรื่องชื่อมอนละ
ไปยังพื้นที่ทดสอบ คนนี้เขามารอผมเหรอ ก็หลังจากที่เราคุยกับ quest ส่งปีกแมลงปอเสร็จแล้วนะครับเราก็จะ warp เข้ามาในจุดนี้นะครับในจุดนี้นะครับให้ทุกคนคลิกเข้าไปที่ตรงตั้งห้องนะครับแล้วก็รอเพื่อที่จะทำ quest ต่อไปนะครับส่วนใน quest ต่อไปนี้นะครับมันจะแบ่งเป็น3 part ใหญ่ๆนะครับก็คือ1นะครับยิงมอนตามชื่อนะครับส่วนที่2นะครับจะเป็นเดินวางระเบิดนะครับแล้วก็ส่วนที่3นะครับจะเป็นการบังคับหมานะครับส่วนแรกนะครับเดี๋ยวผมจะไปทำเป็นคลิปไกด์นะครับเดี๋ยวจะทำรูปนะครับแล้วก็จะพยายามอธิบายให้เข้าใจที่สุดนะครับเพราะในส่วนนี้อาจจะมีคนงงกันเยอะนะครับเดี๋ยวเราไปดูเลยครับก็นะครับหลังจากที่เราเข้ามาในดันแล้วนะครับนี่มันจะขึ้นแบบนี้เลยนะครับมันจะขึ้นแบบที่ผมกำลังเปิดให้ดูอยู่เลยนี่นะครับมันก็จะแบ่งเป็น9ช่องนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับโดยใน quest นี้นะครับมันจะทำให้เรายิง monster นะครับโดยที่ให้ระบุตามชื่อตัวนี้นะครับนั่นก็คือถ้า monster ตัวนี้ขึ้นชื่อว่าอะไรเราก็จะยิงตามนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไกด์ให้ดูนะครับมันจะมีเว็บที่เข้าไปดูได้อยู่นะครับไกด์มันจะเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปนะครับนี่ครับไกด์มันเห็นไหมทุกคนจะสังเกตว่าไกด์มันก็จะเป็น9ช่องเหมือนกันครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9ไอตัวลูกศรนี่คือตัวเรานะครับเดี๋ยวผมจะลองทำรูปนี้ให้มันบางๆลงนี่ครับเห็นไหมนี่ก็คือชื่อของมอนทั้งหมดนะครับนี่มันจะตามนี้เลยมันจะตามไกด์อันนี้เพราะฉะนั้นนะครับตอนที่เพื่อนๆทำ quest นี้อยู่นะครับเพื่อนๆต้องเปิดไกด์นี้ไปด้วยนะครับแล้วคราวนี้ monster มันจะเปลี่ยนชื่อตามอันนี้ครับตามตัวนี้สมมติยกตัวอย่างนะครับมันเปลี่ยนเป็นโพจ้าปุ๊บเพื่อนๆก็ต้องยิงตัวนี้ครับงงไหมครับก็คือเราดูแค่ตัวนี้เป็นหลักนะครับนี่ตัวนี้ตัวนี้นี่ผมนี่ให้ทีนี้นะครับเราจะดูชื่อแค่ตัวนี้เป็นหลักและชื่อตัวนี้มันจะเปลี่ยนทุกๆเวลาที่มันตายนะครับพอมันตายปุ๊บนะครับมอนมันก็จะเกิดมาใหม่สมมติเกิดมาใหม่ปุ๊บมันเป็นด็อกเราก็จะต้องยิงดอกปุ้มมันก็จะตายแล้วมันก็จะเปลี่ยนมาอีกปุ๊บมันก็ขึ้นเป็นโฮอิงเราก็ต้องยิงตัวตรงนี้ฝั่งนี้โฮอิงพอเสร็จปุ๊บมันก็จะเกิดมาอีกโพจ้าแล้วก็มายิงโพจ้าก็คือเอาแบบง่ายๆนะครับชื่อที่มันอยู่ใน ผมปิดก่อน ชื่อที่มันอยู่ในเนี่ยไอที่เป็น map โดยที่เราไม่ได้เปิดไกด์เนี่ยมันจะเป็นชื่อหลอกนะครับถ้าทุกคนเปิดไกด์ไปด้วยปั๊บนี่เราก็จะรู้ว่าชื่อที่แท้จริงมันจะเป็นพวกนี้ ลูกศรนี่ก็เปรียบเทียบว่าเป็นตัวเรานี่ครับลูกศรเปรียบเทียบเป็นตัวเรา สมมติเกิดขึ้นมาตัวแรกปุ๊บมันบอกให้ยิงโปลิงเพื่อนๆก็ยิงตัวนี้ครับโปลิงพอชื่อตัวนี้มันเป็นโปลิงพอชื่อตัวนี้เปลี่ยนปุ๊บเป็นโพจ้าเพื่อนๆก็ยิงโพจ้าครับ ปุ๊บตายตัวนี้ปุ๊บเปลี่ยนเป็นชื่อดอปตัวนี้เปลี่ยนเป็นชื่อดอปปุ๊บเพื่อนๆก็ยิงดอปครับ พอรอบต่อไปปุ๊บมันเปลี่ยนชื่อเป็นโพอิงเพื่อนๆก็ยิงโพอิงครับทำอย่างนี้ครับวนไปเรื่อยๆนะครับวนไปเรื่อยมันจะสุ่มเกิดนะครับเนี่ยชื่อคือมันจะสุ่มตามเปลี่ยนจากไอ้นี่เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับแค่นี้ครับง่ายๆครับเพียงแค่เพื่อนๆนะครับทำให้ได้มากกว่า15คะแนนขึ้นไปครับก็ผ่านครับมีเท่านี้ครับเดี๋ยวไปรอชมตัวอย่างกันได้เลยนะครับ
ผิดเปล่า ผิด
โอเคเดี๋ยวมาแล้วพี่
โยโย่ผิด พี่ว่าได้กลับมาอีกรอบหนึ่งแล้วแหละ ใจเย็นๆดูชื่อดีๆ
ก็นะครับหลังจากที่เราผ่าน quest แรกแล้วนะครับเราก็ไป quest ที่ 2 กันต่อนะครับ quest ที่ 2 ก็ง่ายแสนง่ายนะครับเพียงแค่เพื่อนๆนะครับกดคุยกับ NPC ตัวที่เดินเข้ามาเสร็จแล้วนะครับแล้วก็เดินเข้ามาเรื่อยๆนะครับเดินกดปั๊มยามาเลยนะครับแล้วก็วางระเบิดไปด้วยนะครับมันจะให้ระเบิดมาแล้วก็วางวางวางเดินไปนิดนึงแล้วก็เจอ NPC แค่นั้นครับจบ quest ครับ
ไปเร็วๆกดปั๊มกดปั๊มอย่าตายเด้อ ตายเริ่มใหม่ไปเลยนะ ไป พี่โกงสุดแล้วเนี่ย ไป
หมดแล้วพี่ถึงแล้ว
คุย NPC เลยเดินเข้าไปใกล้เขาเดินเข้าไปใกล้ๆเขา
ได้แล้วครับพอเราผ่าน quest ที่2แล้วนะครับมันก็ส่งมาเราห้อง quest ที่3ครับ quest ที่3ก็ง่ายเหมือนเดิมนะครับเพียงแค่มันจะให้เราบังคับหมานะครับการบังคับหมานะครับกด alternate ค้างไว้นะครับแล้วก็กดคลิกซ้ายครับเพื่อที่จะไปตีไข่นะครับแค่นั้นครับ
โอเคนะล็อกละกด alternate คลิกซ้ายมันจะบังคับหมาเดินไปพิกัดให้ไปกัดไข่ทำคะแนนดีๆเด้อลองกด control หมาเล่นดูก่อนเออโอเคค่อยๆคลิกไปหาหมาหาไข่ไข่มันจะเกิดอะไข่เอ็กเอะนะกดกัดโอเคสั่งไกลๆไม่ได้นะต้องสั่งใกล้ๆรีบๆกัดไข่ให้เร็วๆเด้อ
อ๋อ
อยู่ไกลเกินก็ค่อยคลิกไปหามัน
ก็นะครับหลังจากที่เราผ่าน quest ที่ 3 แล้วนะครับเราก็ออกมาจากห้องนะครับพอออกมาจากห้องนะครับเราก็จะคุย NPC ตัวนี้ครับแล้วก็สามารถเปลี่ยน Ranger ได้เลยเพียงเท่านี้ครับเราคุณก็จะเป็น Ranger ที่สมบูรณ์แบบได้แล้วนะครับ
ดีใจด้วยครับ
อ๋อแล้วไปไหนต่อพี่
กดบีบิงกลับเลยครับ
บีวิงไม่มี
อะไรนะ
บีวิงไม่มี ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปการเปลี่ยน Ranger ของเรานะครับฉบับ 2023 นะครับโดยปีเตอร์นะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับถ้าตรงไหนผมพูดผิดไปก็รบกวนคอมเมนต์มาบอกด้วยก็ได้ครับเผื่อพี่คนที่เขามาดูต่อไปเขาจะได้รับรู้ถึงปัญหานะครับเผื่อส่วนไหนผมบอกผิดนะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับบ๊ายบาย